เสียงน้ำตาลเป็นผู้หญิงเหรอคะ
ใช่ครับ
อ้าวเหรอหนูคิดว่าเขาเป็นผู้ชายตลอด
สนใจปะล่ะ
เฮ้ย
น่ารักอ่ะอุ๊ย
เฮ้ย
อี
10 9
คนนี้เป็นด้วยตายนะกู
8 7 6
คนไหนเป็นนะพี่
สีขาว
5
อ๋อ
4 3 2 1
ไอ้ ยัง ตอนนี้ผมมี quest ตรงนู้นนะ
มีคนตายเหรอ
ผมมี quest ตรงนู้นนะครับแต่ผม
อยู่ขวาใช่ SunAlone วิ่งไปแล้วครับทำไมพี่หนุ่ยวิ่งกลับไปอ่ะ
เพราะว่ามันเหมือนจะมี quest สแกน
อ๋อ
พี่หนุ่ยคิดไปเอง
สักคนหนึ่ง
เอาเอาไอ้บอส
กาดนี่แหละ
บอสเดินเข้ามาแล้วพี่หนุ่ยก็
กาดนี่แหละ
มันใช้บอกว่าโอกาสดีโอเค
ไปนะไปนะ3 2 1
ยังไม่จบ
วิ่งวิ่ง
เลด
อยู่ไหนวะ
ทุกเพชรจะมีใครตายอีกนะ
อ้าว บอสสั่งเวยชีวิตคนไปตั้งกี่คนแล้วเนี่ยให้บอสรอด
ไม่ได้สั่งเวยใครเลย
อืมอืมสั่งเว้ย
สั่งเวย
ไม่ได้สั่งเวย
คนหนึ่ง
เอาเอา
เฮ้
บอสอ่านหนังสือสนุกป่ะ
เฮ้ย
ผมไม่ได้สั่งเวย
คุณบอกเขาให้มาเข้ามาฆ่าผม
เขาเดินลงมาแล้วผมก็เลยบอกว่าบอสอ่านหนังสือสนุกป่ะ
อะไรอยู่วะ
เขาเดินมาหน้าหนังสือบอส
เฮ้ย ใครลืมลูกไว้
มีลูกผม บอสอะ
ตาย
เอ้า เนี่ย
อ้าวเฟสใช่พอดี
สวย